สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีแซมไซ แม่ป้าบางปะโอน สุผู้สุคนครับ พามาชมการทำนาปังที่ทรหดที่สุดสำหรับปีนี้นะครับ ย่างเข้าปี 68 เนาะ ช่วงนี้ก็เป็นเดือนพฤศจิกายน 2567 ครับ ยังไม่สิ้นปีเนาะ ตอนนี้เราก็เริ่มทำนาปังแล้วครับ ไถ ได้ยันม่ารอบจัด คันใหญ่ๆ 35 แรง อุ้ย นานี้ไถสองรอบนะครับเนี่ย ได้เท่านี้แล้วเนาะ ดินมันแข็งเกินครับ มันแห้งเกิน ทำยังไงได้เนาะ ข้าวก็จะเกินให้ไหม ทางเดียวก็คือปล่อยน้ำลงแล้วก็แช่ข้าวให้ข้าวแตกหน่อขึ้นมา ได้ 35 แรงของอาวทิดน้อยครับ มาช่วยงานปั่นเนาะ โลว่าโรตารี่นึกว่าจะระเบิดเนาะ มันแห้งแล้งเกินไป เสียงโลดังกระแทกต้มต้มต้มเลย ดินมันแข็งเกินไป ฝุ่นก็ตะรุม เสียงโลนึกว่าจะระเบิดเนาะ มันแห้งเกินไป ปีนี้ทำนาปรังยากแน่เลย ปีนี้โซนอำเภอโนนนารายณ์นี่ ดินมันแห้งเร็วเกิน ไม่มีความชื้นเลย ไถก็ไม่เข้า ขนาดย้ำสองรอบนะเนี่ย ไถสองรอบ ยังไม่เข้าอีก โอ้ ดูครับ ยันม่าคันใหญ่ๆ 35 แรง ไถคงไม่เข้าเลยแหละ รุ่นนี้ ปั่นก็ยังพอไปได้อยู่ มันแห้ง มันแข็งเกิน ดูครับ เอาทิดสู้เขา <laughs> พามาเล่นอะไรก็ไม่รู้ แกว่า เล่นอะไรไม่รู้แหละ นึกว่าโลจะระเบิดออกเลย โซนทุ่งนี้คงไถไม่เข้าเลยแหละ ดินแข็งเกินขนาดนี้ ไถไม่เข้า ยากลำบากเลยปีนี้ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ